สวัสดีครับ อยู่ช่อง Ad B&T นะครับ แล้วก็เพจรถบรรทุกแต่งแห่งประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อู่ สอสมบัติ ดำเนิน พอดีมาถ่ายคันนี้ เนี่ยครับ พิก้ารถสอบัวทองครับ รถใต้ นี่ รอๆครับออกวันนี้ครับผม รูปแล้ว อันนี้ก็ถ่ายคลิปมาแล้วนี่มาเจอคันนี้คันครับ อย่างสวยเลย กระบะสวยครับ ฟูโซ่ครับฟูโซ่ซูเปอร์เกรด อันนี้ก็น่าจะเป็นโฉมเก่านะครับ โฉมที่แล้ว เอาหัวไทยดีกว่า ไม่มีโชว์ต้องหัวไทยไหมเนี่ย เนี่ยฮะ ช่วงยาวเลยครับ อันนี้มันก็ เป็นรุ่นใหญ่สุดของฟูโซ่เนาะ ถ้าเทียบกับฮิโน่ก็จะเป็นพวก S700 นะครับ S700 อีซูก็กิก้าพวกนั้นนะ นี่ฮะกระบะดำนะครับ แข่งข้างมีเนียมฮะกระบะมีเนียม แข่งข้างมีเนียมพื้นเหล็กปกติพื้นลายครับ ลายสีก็เน้นไปทางโทนแดงดำ เขียว นี่ฮะกระดูกครับประมาณนี้ เบรกแท่ง เด็ดๆเลย นี่ครับหัวก็เป็นสีพื้น หัวเป็นสีพื้นงี้ ซุปเปอร์เกรด ดูประตูครับประตูฝั่งซ้าย ไม่มีโชว์น่อง กระจกไฟฟ้านะครับ ดูฝั่ง ขวาดีกว่า นี่ครับ ภายในก็เหมือนจะเก็บใหม่เลยนะ แผงข้างประตูก็เปลี่ยนใหม่ บันไดสองขั้น ข้างบนนะครับเกียร์ธรรมดา ข้างในหัวก็ยังสภาพดีอยู่ครับ พื้น เครื่องอันนี้ไม่รู้จริงๆครับว่าเป็นเครื่องกี่แรงม้านะเพราะว่า ฟูโซ่ก็ไม่คล่องเหมือนกันครับไม่คล่องแล้วเราเครื่องไม่ถูกว่ามันใช้เครื่องอะไรบ้างนะกี่แรงม้าอะไรอย่างนี้ อ๋อรหัสคัสซีครับ FV ครับ FV51 คัสซี FV51 กาดกันมอไซค์ตรงถังลมนะครับนี่ฮะ กาดกันตรงถังลม เบรกแห้ง ก็ประมาณ3ถัง ถังลม3ถังนะครับ เนี่ยฮะเป็นเบรกแห้งเดิมๆชุดถังลมเดิมๆ ไม่มีหม้อลมเบรกนะฮะ ไม่มีหม้อลมเบรกไม่มีมันเบรกแห้ง2เพลานะครับ นี่หม้อพักดูหม้อพักก่อนหม้อพักท่อไอเสียลูกใหญ่มาก ใหญ่และยาวมาก น่าจะเป็นรถนอกเนาะ คิดว่าอย่างนั้น สงสัยจะเป็นรถนอก แหนบครับนี่ฮะแหนบ10น็อตนะครับ นี่ฮะยาง GT ครับ โลโก้บรรทุกช้างตัวนี้นิยมใช้โขนะครับยาง GT เนี่ย รถพงรถผักใช้กันเยอะมากเพราะมันทนไง ทนระดับหนึ่งเลยล่ะ ก็ ปกติใช้มิชลินกันนะมิชลินบิตโตนเงี้ย ตอนหลังก็เริ่มมาใช้ GT แล้วครับ บานใหญ่ใช้เยอะอย่างน้องกี่ภูเก็ตเนี่ยรถด่วนเนี่ยเขาก็ใช้ GT กัน เนี่ยอย่างหน้าเป็นบิตโตนนะครับ10น็อตเหมือนกันท้าเหล็ก ข้างหลังก็เป็นบางฝุ่นท้องช้างนะครับ ประมาณนี้ ไฟกรอบเลด ไฟ LED นะฮะ LED กรอบเลด มีลำโพงล่างลูกด้วย นี่ดูกระบะกันนะครับกระบะก็ประมาณนี้ จะมาโทนแบบขาว <laughs> พื้นขาวพื้นปีเนียมขาวแต่ว่าสีจะเป็นสีแดง แดงดำเขียว นะครับ โทนสีแดงดำมาสวยนะโทนเนี้ย กระบะยาวประมาณ6 เมตรกว่า6 เมตรปลายมั้งเนี่ย เพราะว่าช่วงยาวเลยครับช่วงกระบะค่อนข้างยาวอยู่ แต่ว่าสูงไม่มาก ดูสีครับ นี่ก็จะเป็นเลสตอกลายนะครับ เลสที่ประดับด้านข้างนะ ด้านข้างกระบะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเสา เหล็กข้างใน อันนี้ก็จะเป็นเลสตอกลายหน้าสอสมบัติเป็นรูปเพชร อย่างนี้ สวยงามครับ แต่ถ้าเป็นกระบะเหล็กนี่ก็จะไม่มีพวกเหล็กออกลาย จะเรียบอย่างนี้เลยถ้าเป็นกระบะเหล็กอะ ด้านซ้าย ถังน้ำมันฮะ ก็จะมีการกั้นพร้อมเลย บางคนแต่เลส อันนี้ก็จะเป็นห่างพื้นเรียบนะครับ ห่างพื้นเรียบห่างพื้นเรียบสามคาน มีหมุดติดตู้คอนเทนเนอร์ด้วย สวย ทรงเลยสวยครับ ลากหัวลากเลยสวยนะเด็ดเลยแวบเลย จอดจัดมอไซค์ โอเคประมาณนี้ครับผม ก็ เจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ อย่าลืมดูคลิปคันนี้นะถ่ายไว้แล้ว